เป็นครั้งแรกที่ประเทศเกาหลีของเราสามารถผลิตยาธรรมชาติจากสมุนไพรสด เพื่อรักษาโรคมะเร็ง ซึ่งจากการทดลองในหนูพบว่า ทำให้เซลล์มะเร็งในหนูมีขนาดเล็กลง ซึ่งตอนนี้ได้ถูกนำมาใช้ในโรงพยาบาลของประเทศเกาหลี เฮโมฮิมเป็นผลงานวิจัย จากสถาบันวิจัยพลังงานปรมาณูนิวเคลียร์ของประเทศเกาหลี ที่ได้ผลิตอาหารเสริม ด้วยเทคโนโลยีไบโอเทคโนโลยี ให้กับเจ้าหน้าที่ในสถาบันวิจัยรับประทาน ซึ่งการวิจัยนี้ใช้เวลานานถึง แปด ปี ใช้งบการวิจัยถึง สองพัน ล้านบาท พี เอช ดี สิบห้า ท่าน เจ้าหน้าที่ สามสิบ ท่าน เพื่อพัฒนาอาหารเสริมตัวนี้ ให้กับคนในสถาบันรับประทาน เพื่อป้องกันอันตรายจากรังสี ปรมาณู และบัดนี้ทางสถาบันยินดีที่จะเผยแพร่ออกไปสู่ทั่วโลก ภายใต้ผลิตภัณฑ์ที่มีชื่อว่าเฮโมฮิม ซึ่งผลิตภัณฑ์ตัวนี้ได้ผ่านการทดสอบของ เอฟ ดี เอ ประเทศเกาหลี และ เอฟ ดี เอ ประเทศสหรัฐอเมริกาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว และได้จดสิทธิบัตรไว้แล้วทั่วโลก ซึ่งสารสกัดธรรมชาติจากสมุนไพรต่างชนิด ที่อยู่ในเฮโมฮิม สามารถช่วยต้านการทำงานของเชื้อมะเร็ง ช่วยปรับปรุงระบบภูมิคุ้มกันของร่างกาย และการสร้างเม็ดเลือด ช่วยปกป้องร่างกายจากความเสียหายจากการเกิดออกซิเดชัน เฮโมฮิมย่อมาจากคำว่าเฮโมและคำว่า เอช ไอ เอ็ม ฮิม เฮโมเป็นตัวย่อของคำว่าเฮโมโกลบิน หรือเม็ดเลือดแดง ส่วน H ตัวใหญ่ย่อมาจาก hematopoiesis ซึ่งก็คือการสร้างโลหิตนั่นเอง ส่วน I ตัวใหญ่ย่อมาจาก immune หรือภูมิคุ้มกัน ส่วน M ตัวใหญ่ย่อมาจาก modulation แปลว่าการปรับ และ เอช ไอ เอ็ม him ในภาษาเกาหลี แปลว่า เข้มแข็ง แข็งแรง เฮโมฮิมถูกสกัดจากสมุนไพรสด เช่น ตังกุย ด้วยกรรมวิธีไบโอเทคโนโลยี เป็นการสกัดเย็น จากสมุนไพรสดๆ ซึ่งทำให้สรรพคุณที่อยู่ในสมุนไพรเหล่านั้นยังคงประสิทธิภาพอยู่ ประสิทธิภาพนี้สูงกว่าสมุนไพรที่เรานำไปตากแห้งแล้วนำมาต้ม ที่ผ่านขั้นตอนและกระบวนการต่างๆ กว่าจะมาเป็นสมุนไพรแห้งให้เรารับประทาน แต่เฮโมฮิมเป็นสารสกัดจากธรรมชาติด้วยสมุนไพรสด ด้วยไบโอเทคโนโลยีสกัดเย็น จึงทำให้มีประสิทธิภาพมากกว่า อาหารเสริมยี่ห้ออื่น และมากกว่าการที่เรานำสมุนไพรจีนหรือสมุนไพรเกาหลีมาต้มรับประทาน สี่เท่า และประโยชน์จากการรับประทานเฮโมฮิม พบว่าสามารถเพิ่มภูมิคุ้มกันของร่างกาย และโรคเรื้อรังหลายชนิด และทำให้ร่างกายแข็งแรงขึ้น และทำให้ เอ็น เค Cell มีการใช้งาน เอ็น เค Cell คืออะไร เอ็น เค Cell คือ Natural Killer หรือเพชฌฆาตธรรมชาติ ซึ่งไม่เป็นพิษต่อร่างกายของผู้ป่วย เป็นเซลล์ต้นกำเนิดจากผู้ป่วยเอง ไม่ใช่สารเคมี จึงแตกต่างจากการใช้ยาเคมีบำบัด ซึ่งมีภาวะแทรกซ้อนค่อนข้างมากจากการทำลายเซลล์ปกติด้วย โดยปกติแล้วเซลล์นี้เป็นเซลล์ที่ถูกสร้างและกระตุ้นจากภายในร่างกายของเราเอง แต่ปัญหาที่สำคัญอยู่ที่มีปริมาณเพียงพอหรือไม่ ซึ่ง เอ็น เค หรือ Natural Killer Cell นี้เรามักจะรู้จักกันดีว่าก็คือเม็ดเลือดขาว คือเมื่อไหร่ก็ตามที่มีเชื้อโรคเข้าสู่ร่างกาย เม็ดเลือดขาวจะเป็นส่วนหนึ่งในการต่อสู้กับการติดเชื้อนั้นๆ เอ็น เค Cell จึงเป็นส่วนหนึ่งของระบบภูมิคุ้มกัน มีบทบาทในการปกป้องเซลล์ปกติจากทั้งเซลล์มะเร็งและการติดเชื้อไวรัส เซลล์ เอ็น เค เป็นเซลล์ภูมิคุ้มกันที่สร้างขึ้นในไขกระดูกของมนุษย์ เพื่อทำลายสารที่เป็นอันตรายต่อร่างกายมนุษย์ ซึ่งเซลล์ เอ็น เค นี้สามารถกินเซลล์มะเร็งได้ เฮโมฮิมจึงเป็นทางเลือกหนึ่งที่ช่วยผลิตเม็ดเลือดขาวและเม็ดเลือดแดงให้กับร่างกายของเรา ช่วยเพิ่มภูมิคุ้มกันให้กับร่างกาย ทำให้มีสุขภาพที่ดี ซึ่งสมุนไพรสดที่อยู่ในเฮโมฮิมประกอบด้วย Angelica Radix Chuanxiong Rhizoma Paeoniae Alba Radix ซึ่งมักเป็นส่วนผสมในสมุนไพรจีน แต่แตกต่างที่เฮโมฮิมสกัดมาจากสมุนไพรสด ไม่ผ่านความร้อน ตากแห้งหรืออบ อีกทั้งยังได้รับการรับรองจากอย.เกาหลีและสหรัฐอเมริกา และมีผลงานวิจัยกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า งานวิจัย มาสนับสนุนผลิตภัณฑ์เฮโมฮิม ซึ่งจากการทดลองในสัตว์และในมนุษย์พบว่าสามารถเพิ่มเซลล์เม็ดเลือดขาว เซลล์น้ำเหลือง และ เอ็น เค เซลล์ หรือเซลล์เพชฌฆาต ที่สามารถฆ่าเซลล์มะเร็งได้นั่นเอง แล้วใครบ้างที่แนะนำให้รับประทานเฮโมฮิม ได้แก่ผู้ป่วยที่มีโรคเรื้อรัง ผู้สูงอายุที่ไม่ค่อยมีแรง คนงานที่ทำงานติดต่อกันเป็นระยะเวลายาวนาน นักเรียนที่มีความเหนื่อยล้าทางร่างกาย คนขับขี่รถยนต์ที่ต้องขับรถเป็นระยะทางไกล แม่บ้านที่มีความเครียดจากงานบ้าน นักกีฬาที่ต้องการพลังงานทางร่างกายสูง และใครก็ตามที่ต้องการ boost up ระบบภูมิคุ้มกันของร่างกายให้แข็งแรงขึ้น การสั่งซื้อเฮโมฮิมสามารถสั่งซื้อได้จากเว็บไซต์ของ Atomy โดยตรง เฮโมฮิมจะถูกจัดส่งให้ท่านถึงบ้าน โดยไม่มีค่าส่ง ไม่มีค่าสมาชิก อย่าลืมนะคะว่าต้องซื้อตรงจากเว็บไซต์ของ Atomy เท่านั้น เฮโมฮิมเป็นสารสกัดจากธรรมชาติที่ช่วยปกป้องสเต็มเซลล์ของเม็ดเลือดแดง และช่วยกระตุ้นฟื้นฟูระบบเซลล์เม็ดเลือดขาว และระบบภูมิคุ้มกันของร่างกาย ควรรับประทานวันละสองซองเช้าเย็น ในหนึ่งกล่องประกอบด้วย หกสิบ ซอง เป็นแบบฉีกพร้อมดื่มค่ะ เมื่อฉีกซองแล้วควรรับประทานทันที ในหนึ่งซองมี ยี่สิบมิลลิลิตร ค่ะ หกสิบ ซองก็รวมทั้งสิ้น หนึ่งพันสองร้อยมิลลิลิตร ต่อกล่องนะคะ สามารถพกพาไปได้ทุกที่ค่ะ ไม่ต้องต้ม ใช้ง่ายทานง่ายรสชาติหวาน เพราะมีน้ำผึ้งผสมอยู่ค่ะ เด็กอายุต่ำกว่า หก ขวบไม่ควรรับประทาน ส่วนหญิงตั้งครรภ์ให้นมบุตร และมีรอบประจำเดือนที่ไม่ปกติ หรือมีอาการตกเลือด ควรปรึกษาแพทย์ก่อนการรับประทานนะคะ และถ้าหากสินค้าหมดอายุแล้วไม่ควรรับประทานค่ะ คราวนี้เรามาดูสรรพคุณของตังกุยกันค่ะ ตังกุยเป็นสมุนไพรที่ใช้บำรุงร่างกาย หัวใจ ตับ ไต ม้าม ซึ่งเป็นส่วนผสมหลักของเฮโมฮิม ตังกุยมีสรรพคุณเป็นยาบำรุงเลือด ฟอกเลือด และช่วยเยียวยาโรคโลหิตจาง ตังกุยอุดมไปด้วยวิตามิน บี สิบสอง ค่ะ ช่วยสร้างเม็ดเลือด ทำให้สุขภาพดี ผิวพรรณดี มีน้ำมีนวล เลือดฝาด และทำให้เลือดไหลเวียนดีขึ้น สลายเลือดคั่งด้วยค่ะ ตังกุยช่วยการทำงานของหัวใจ ทำให้เลือดไปเลี้ยงหัวใจได้สม่ำเสมอ บำรุงหัวใจ กระตุ้นการทำงานของหัวใจ ตังกุยเป็นสมุนไพรร้อนค่ะ แก้อาการเหน็บหนาว มือชา เท้าชา ประโยชน์ของตังกุยช่วยแก้ไข้หวัด ขับเสมหะ แก้ไอ เป็นยาขับลม แก้ท้องอืด ท้องเฟ้อ ช่วยลดอาการปวดประจำเดือนค่ะ ช่วยกระตุ้นการขับถ่าย บำรุงลำไส้ แก้ท้องผูก ถ่ายเป็นเลือด ตังกุยบรรเทาอาการอักเสบ ฟกช้ำ ปวดจากฝีหนอง บำรุงน้ำเหลือง ตังกุยช่วยให้มดลูกเข้าอู่เร็วขึ้น รักษาอาการช่องคลอดแห้ง ชาวจีนนิยมใช้ตังกุยเป็นยาชูกำลังค่ะ แก้วิงเวียนทำให้เลือดลมดี ตังกุยยังมีสรรพคุณที่ช่วยทำให้ลำไส้ชุ่มชื่น กระตุ้นการขับถ่าย ยับยั้งการเจริญของเนื้องอกและเซลล์มะเร็ง ตังกุยเป็นสมุนไพรที่อุดมไปด้วยวิตามิน บี สิบสอง ซึ่งมีแร่ธาตุและแคลเซียม และวิตามิน บี สิบสอง นี้ยังช่วยสร้างเม็ดเลือดแดงและบำรุงประสาทอีกด้วยค่ะ นอกจากนี้ในตังกุยยังมีกรดโฟลิก หรือวิตามิน บี เก้า ช่วยในการ